หัวแบะแล้ว
เนี่ย
ไม่ตื่นเลยวะ
ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วอ้า
เหมือนไล่ล่ากับกูสองคนอะ
มันมันหงุดหงิดมึงไง
เออหงุดหงิดอะไรกูดูดิดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พบกับช่อง
สวัสดีค่ะ Freely Champion Channel นะคะ
ใช่แล้วครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเกมใหม่นะคะ ชื่อเกม Tom and Jerry Chase นะคะ
ใช่แล้วครับเพื่อเป็นการรอช้าเราไปเข้าเกมกันเลย
กันเลย
มาเชิญมามึงเชิญมาดิ วันนี้เราจะเล่นเป็น survival นะครับทุกคน อ่าต่อไปเพราะมันไม่ค่อยมีใครเล่นเป็นแมว
เพิ่งเลเวล มาแล้ว วันนี้เจอคนไทยด้วย
ไหน
เอส อี หน่วย
อืมเอ็กซ์หน่วย
เห็นไหม เฮ้ยภาษาจีน
อุ้ยมันเขาส่งภาษา ส่งภาษาจีนมา
What ภาษาจีนอะไร
คุณกล้าส่งไปกูเขิน
เวลสิบหก
อาหรือ
เวลสิบหกกับเวลห้า อะไร เอาเห็นได้เห็นได้อะไร
โอ้ฉันได้เป็นคนที่โดดเด่น
Welcome to Tom and Jerry Chase.
Welcome to Tom and Jerry Chase วันนี้เราจะไปไหนดี ไปไปสำรวจไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี
Cat is on site.
ทำไมมีจุดๆด้วยวะ
อุ้ยมีชีสตรงนี้ ไหนตัวกูวะดูยากมากๆเลย นี่ต้องไปขึ้นบันไดนะครับทุกคน ขึ้นยังไงวะเนี่ย
ข้างบนไม่มีอะไรจ้า
อันนี้ด่านอะไรด่านธรรมดาเหรอ
มั้ง
ใช่อันนี้เป็นด่านธรรมดาเฮ้ย แต่มันมีอย่างอื่นมาด้วย โอ้ยขึ้นมาปุ๊บกูโดนทุบเลยเชี่ย คือเวลาจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี มึงไปเก็บอีกตรงห้องอาหารห้องอาหารอีกอันหนึ่ง
เก็บแล้ว อันหนึ่งอันหนึ่ง อ๋อหน้านี้
มึงเข้ามาในห้องนอนทำไม
คือมันมีอะไรไง
ไม่มี อี เอ็กซ์ พี อยู่ข้างล่างห้องอาหารน่ะ
ไม่จะไปหาชีสเลย
ชี้กูเจอแล้วอยู่ที่หนึ่งอยู่ข้างล่างชั้นใต้ดินเลย
ลองมาหา
ห้องอเนกประสงค์อะ แล้วมึงกระโดดอะไร
ไม่เห็นว่าได้ไงวะ
Move out and grab the cheese.
ถ้ากูดูมึงอยู่กูโดนทุบไป
อ๋อเหรอ
นี่มาปุ๊บกูเจอชี้เลยเป็นไง คนเก่ง งออะหรืออะหรือว่า
Move shape Move shape มันขึ้นยากมากเลยอ่ะอ้าตัวอะไรอ่ะ
เออขึ้นยาก โอ๊ย
อุ้ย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 
กูโดน มึงทำหน้าเอ๋ยอยู่นั่นนะอีแมว
เอา เอามันแอบได้
เชดเจอชีสอีกแล้ว
เอ้ยนี่จะชื่อเหมือนกัน
หมุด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 ก่อน
โอ้โห
ตึบตึบตึบ
ทำไมมันไกลจังเลยวะ
ชั้นใต้ดินเอ้ยชั้นห้องอเนกประสงค์เมื่อกี้กูยังวางชีสไม่เสร็จเลย แล้วแมวก็โผล่มาไอ้ห่าจิก โอ้โหยากมาก อารมณ์เหมือนปั่นไฟอะค่ะทุกคนแต่ว่า มันก็เป็นแนวแบบเบลๆ
เจอรู้แล้วเจอรู้แล้ว
โอ้เสียงรถ
เฮ้ยทุกคนไอ้นี่นะ อย่า
โอ้ยมันมาอีกแล้วมึงเป็นอะไรกับกูมากไหมฮะไอ้ทอม
อย่ามึงล่อมันไปที่อื่นดีมึงเป็นสายล่ออ่ะ
เออ
มึงต้องล่อดิ
ทอมเป็นอะไรกับกูมากไหมเนี่ยฮะเป็นอะไรกับกูมากไหม
Teammate has pushed a wedge of cheese through.
มา ทุบแม่ง นี่สมหน้า
ใจเย็นนะใจเย็นนะกำลังไอ้นี่อยู่อีมีชีสามอันใช่ปะ
กูดันดันรถดันรถดันรถไปสิดันเอ้ามึงดันออกไปเลย
ยังไงได้แล้วได้แล้ว
กูหนีก่อน มึงยังจะตามกูมาอีกน้องเป็นอะไรกับกูมากไหมฮะ
มึงวันหลังมึงต้องเอาตัวนี้อะไรอีแชมป์อะไรนะ
ปิดประตูปิดประตูใส่ไปสิเออเอาเอาปิดเอากูดัน
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
กูพยัดชีสไม่เสร็จสักทีหรอกมึงกูโดนนี่กูอยู่ข้างๆมึงเนี่ยมาเร็วๆ เออเร็วๆมาสิ
นี่
เออเร็วๆสิ
A teammate has pushed a
เออเร็วสิเออเอาใครโดนมึงดาวอ่ะ
โอ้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 กูโดนกูโดนกูโดน นิ้ว
มึงไม่ได้ดาวตรงไหน
อีแชมป์กูไม่ได้ด่ากูโดนตีแชมป์โดนตีแล้วเหรอ
ไม่ได้โดน
แชมป์หนี
กำลังหนีอยู่ พึ่ง
ไม่มีอะไรกินมั้ง นี่
สปาระเบิดไปแล้วครับทุกคนกูเจอชีสบ่อยมากจริงวะ ไออีฮาจี
ได้เจอชีแล้วเจอชีแล้ว ดันก่อนดันก่อน
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
โอเคน่าเสร็จแล้ว
เฮ้ย กูแช่แข็งมัน
เออทำดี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 ก่อนไปจะ
อ่ะ
แชมป์อีกแล้วเหรอ
ไหนอย่าเพิ่งอะไรกูไม่ได้โดน
ไหนประตูอะไม่เห็นมีประตูไม่เห็นไม่เห็นรูเลย
กูลูกกูเอาอยู่ข้างล่างนี่ไงกูดันชีไม่เสร็จสักที
ไม่มึงมันมี
เฮ้ยมันจิ้มมึงเหรอ มึงโดนเหรอ
ไม่มันมีรูอยู่เว้ย
ก็ใช่ไงกูวางชีไปตั้งสามร้อยอุ้ยหมามาหมามา
ไม่มันไม่เห็นรูมัน
คือในนี้ก็สามารถหลบได้นะครับทุกคนเห็นปะ
อีแชมป์มันไม่มีรู
ไหน
เนี่ยปกติมันต้องขึ้นรูมันไม่ขึ้นรูเว้ย
เออหรือว่ามันไม่ได้ใส่วะมึงไม่ได้ใส่ perk วะของกูมันใส่ perk
ไม่เสร็จตอนแรกมันมันขึ้นตอนแรกมันขึ้น
อ๋อ ก็ก็แสดงว่าไม่เกี่ยวกับ perk
A teammate has been tied to a rock.
ปัง ตอนนั้นกูไปแช่แข็งเพื่อนด้วยฮะกูกดผิด
เพื่อนล่อมันสิ
A teammate has been rescued from a rocket.
แล้วก็ไม่มี ใครดันชีสได้ฮะ ถือว่าแมวตัวนี้มันกากนะเว้ย
A teammate has been caught.
ทุบทุบเอาทุบหายเนี่ย
A teammate has been tied to a rocket.
ถ้าจะมาทุบกูเฉยเลยอ่ะ
หน่วยหน่วย หน่วยระวัง
A teammate has been rescued from a rocket.
ลุงหน่วยฮะ
โอ้ยช่วยด้วยหารูไม่เจอ
A teammate has been tied to a rocket.
ลุงหน่วยโดนอีกแล้วเห รอ
ทุกคนรูอยู่ไหน นี่โอ้ยรูนี้ใช้ไปแล้ว
เอาไอ้ใครมาแช่กู แน่แล้วกูก็ดาวเลยมึง
เนี่ยมึงกูไม่เห็นรูหาให้ให้เพื่อนกูหารูก่อนดิ
มึงกูดาว
เออให้เพื่อนมึงช่วยแล้วกัน
เพื่อนมาแช่แข็งกู
ให้มันช่วยแล้วกัน
อยู่ทีมกูจริงไหมเนี่ย
ทุกคนเราต้องการรูรูอยู่ไหน
ดูเยิบ
เดี๋ยวพี่
อ้าวไอ้นี่คานมาเฉยเลย
เอาถามจริงรูอยู่ไหนเนี่ยไม่มีรูเลยเหรอ
รู้เหรอ
อ๋อไอ้รูนี้ใช้ไปแล้วว่ะ
ใช่ไงเหลืออันเดียวไงก็แสดงนี่ไงเสร็จแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอะ เอาเสร็จแล้วเหรอเอาแล้วกูถือชีสทำไมวะ
ประตูอยู่ประตูอยู่ ประตูอยู่ไหนอะ
ตัวอยู่ตรงนั้นไปตัวอยู่นั่น
ห้องนอนเหรอ
More moments later.
ค่ะ
นกมันน่าจะคอย drop ของให้
อืม
อุ้ยอีแม่บ้านมาระวังแม่บ้านมันฟาดหัวนะ
โอ๊ย ไหนแม่บ้าน
ที่แม่บ้านมันคือเจ้าของบ้านอะไรแบบไม่รู้ มึงดูแมวดิ เหมือนไล่ล่ากับกูสองคนอะ
มันมันมันหงิดมึงไง
เออหงุดหงิดอะไรกูดูดิดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกอีกแล้ว
จะมาจูนะฮะ จูนี่สนหน้า โดนไปหนึ่งที
อุ้ยหงุดหงิดกูหงุดหงิดบันไดมากเลยเอาจริงๆปะ
ไม่มีใครขึ้นมาห้องนอนเลยเหรอ
กำลังไปกำลังไป อุ้ยอุ้ย
โอ้ย <laughs> ระวังนะ
เออเออ
โดนโดนนี่นั่นตบแล้ว อาจดาวได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุกคนทำไมไม่เปิดประตูมัวแต่อะไรกัน
อุ้ยมึงกูกูล้ม มึงกูมึนกูมึนเออเออ
เนี่ยมันตามมาแต่กูอะดูดิ โอ้ยกูดาวเลย ช่วยด้วยอยู่ข้างบน ช่วยด้วยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเลยอะปีนปีนปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาเร็วเฮล
Help me!
แป๊บนึงขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
Retreat! Save your A teammate has been caught.
เร็วหน่วยหน่วยขึ้นมา
โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ลุงหน่วยฮะลุงหน่วยลุงหน่วยขึ้นมาฮะ
เออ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 
เก่งมากฮะลุงหน่วย
กูขึ้นไม่ได้
A teammate has been tied to a rock.
อ่ะ
ขอเค้กขอกินเค้กหน่อย และอีแม่บ้านนี่ก็ตบอยู่นั่นแหละ
อุ้ยไอ้เหี้ยกูดาววะเนี่ย เออทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ซอยแน่อีหลาคำแพง แล้วคือทุกคนไม่เปิดประตูเลยนะเว้ยมัวแต่วิ่ง
อ๋ออันนี้มันอันนี้หายตัวได้นี่หว่า
<laughs> อีทอมจะเล่นกับกูเหรอ นี่โดนฟาดไปทีนึงโดนค้อนอีกไปทีนึงโป๊ะสมหน้า ปาไปปาไป มาเราจะมากินน้ำยาเพิ่มพลังกัน
อุ๊ย
ทอมเจอเราแน่ นี่ ไหนมันอยู่ไหน มาเออ มานี่ มานี่ มานี่ทอม
อะ
มานี่เออเออทุบไปทีนึง สองสวย เนี่ยกูสั่นดักให้แล้วพวกมึงก็ไปปล่อยประตูดิ
มึงกูโดนตีกูโดนเออ มึงกูโดนจับได้อิ้ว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 
โดนใครจับ
A teammate has been caught.
อุ้ย มึงกูดาว
เออเดี๋ยวกูไปช่วย
โอ้แล้วทำไมเพื่อนมันมาอะไรเนี่ย
อ้าวกู
มึงกูโดนจับ
A teammate has been tied to a rock.
เอ๊ะ
A teammate has been caught.
เอาโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วอ่ะ
โอ้โดนนี้นั่นตบโดน โดนนี้แม่บ้านตบ
โอ้ย
Been tied to a rock.
A teammate has been rescued from the
เออเออเอออีแม่บ้านเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
กูโดน
เดี๋ยวมา
น่ะกูไปแล้วแน่เลยเนี่ยจรวด ยังเร็วๆมึงสิบแปดสิบห้า
กูช่วยไม่ได้เพื่อนมันช่วยอุ้ยอุ้ยเพื่อนมันช่วยเพื่อนมันช่วย
ช่วยหน่อย
เราไปช่วยหน่อย
มันไม่ช่วยเลยอ่ะ มันไม่ช่วยเลยน่ะกูไปแล้วโอ้ มึงไปกินอะไร
ขอกินก่อนเพิ่มเลือดไงเอาเมียมแข็งด้วยไม่
กูสัตว์จูมาจะเต็มที่สรุปตาย
ไม่ประตูเปิดยัง
เปิดตั้งนานแล้ว
เปิดแล้วเหรอ
ประตูเหลืออีกนิดนึงอะไปทุบให้มันแตกอีก
กำลังกำลัง
ขึ้นไปอีก เอาเอาเอา
อ๋ออ๋อเนี่ยแชมป์
น่าล่วงโอ้ มึงเดี๋ยวแมวแมวชนะนะแมวชนะแหละ
อุ้ยใช่เหรอ
เออ
อุ้ยเอาจริงเหรอ
แมวชนะแล้วใช่
ว้าว
เนี่ยเห็นไหม
ว้าว
แน่โอ้ ก็เพื่อนมันไม่ตบมันไม่อะไรเลยกูช่วยสุดพลังแล้วเนี่ย
โอ้เพื่อนไม่ช่วยอะ
Several months later.
ปึ๊บปึ๊บแล้วก็บวกบวกไป
โอ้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 
นี่นะครับทุกคนหาชีสห้าอัน อยากได้กุญแจวะ โอ้โอ้โดน ได้แล้ว เราจะไปช่วยทุกคนเอง
นี่เจอห้องแล้ว
ไปนี่นะครับทุกคนนี่ก็จะเป็น กุญแจที่เราได้มา
ร้อน
นี่
ร้อนอะเปิดพัดลมได้ไหม
ชุบ เชดมาดี
แชมป์ช่วยกันดันหน่อยสิ
มันฟาดได้จริงปะเนี่ย
แชมป์ตีไหม
เออ เป็นไรลูกอืมเป็นไรลูกเป็นไรลูกอืมเป็นไรลูกหัวแดงหัวปูด
คือเขาไม่รู้มันทำยังไงวะ
หัวปูดหัวปูด ประหยัดชีดิ
แชมป์เราทิ้งอะไรมึงตีมันดิ
กูตีมันอยู่เนี่ย มึงดูเลือดมันด้วยน่ะ
อ่ะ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 
แล้วใครปิดประตูประตูพังแล้วเออเออนั่นสลบแล้ว เร็ว
นั่นนี่อ้า
เออ
แชมป์กูดอแชมป์โดนเอา
A teammate has been caught.
ไว้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยมันมีสองคนแล้วเห็นไหมน่ะ
ทำไมมีสองตัว
ก็มันลงถังขยะมันมันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์มันอะ
Tied to a rocket.
ช่วยด้วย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 
มึงกูมีปุ่มเดียวนะกูจะบอกให้กูมีปุ่มตีปุ่มเดียว
เพื่อนๆซอยหน่อย
อ่าฮะ
อู้อู้
เลือดกูจะหมดแล้วเนี่ย
อู้
แมวอยู่ไหน
มึงโดนแม่ล่ากูสองโดนนี่ได้กันนิดเดียวเองอ่ะ
แต่กูกำลังไปช่วย ไหน มาแล้วมาแล้วแล้วไอ้พระราชาตื่นแล้วเนี่ย
แชมป์อันนี้มันไว้ก่อนกูขอกินกินน้ำก่อน
อุ้ยแต่พระราชาทำอะไรกูไม่ได้
ทำไมอ่ะ
A teammate has pushed a wedge of cheese through.
กูอยู่ในชุด เกราะ แต่ชุดเกราะกูก็จะหมดแล้วเนี่ย
อ้าวมีหมดด้วยเหรอ
ไม่รู้มันน่าจะเป็นเลือดมันนะ นั่นกูดาวแม่กูโทรมาปูกูดาวเลย ดูกระโดดเด้งเด้งดึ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 ง โอ้ย You miss me มึงกูโดน
ได้ได้ได้แล้วสองแล้ว
โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe แชมป์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้จะมาทำคลิปใหม่นะครับ